สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะมาทำเมนูยำไข่เค็มแบบง่ายๆค่ะ รสแซ่บถึงใจ ทานกับน้ำอะไรก็อร่อยค่ะ ไปจดวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ ค่ะก็กลับมาพบกับแม่ลุงอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่ลุงเอาเมนูยำไข่เค็มมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ วัตถุดิบของเราก็จะมีไข่เค็ม พริกจินดาแดง ผักคื่นช่าย หอมแขก มะนาว ผงปรุงรส น้ำปลา น้ำเชื่อม นำหอมแขกมาหั่น แม่ลุงใช้หอมแขก1หัวเลยค่ะ พริกจินดาแดงเอามาซอยต่อเลยค่ะ ถ้าใครไม่ทานเผ็ดก็ไม่ต้องซอยเยอะนะคะทุกคนไข่เค็มแม่ลุงใช้4ฟองเลยนะคะ เอามาหั่นชิ้นตามชอบค่ะ เมนูยำไข่เค็มนี่ก็ทานกับข้าวอะไรก็อร่อยนะคะ จะเป็นข้าวสวยหรือว่าข้าวต้มก็ได้ หรือทำเป็นกับแกล้มยิ่งดีใหญ่เลยค่ะ พอดีไข่เค็มมีติดบ้านอยู่แล้วนะคะทุกคน ถ้าทิ้งไว้นานไปเนี่ยไม่รู้กลัวเขาจะเสียนะคะ ก็เลยเอามาทำยำไข่เค็ม มาลงมือยำกันเลยนะคะ ใส่เป็นน้ำเชื่อมลงไปค่ะ ถ้าไม่มีน้ำเชื่อมใช้เป็นน้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลทรายก็ได้ แล้วก็น้ำปลา ผงปรุงรส มะนาว แม่ลุงก็จะปรุงให้ออกเปรี้ยวนำนะคะ หรือปรุงรสชาติได้ตามชอบเลยค่ะ อยู่ที่เพื่อนๆชอบรสไหนเนาะ ก็คนให้เครื่องปรุงละลายเข้ากันดีเลยค่ะ ใส่พริกจินดาแดงลงไปความเผ็ดตามชอบ แล้วก็หอมแขกหรือว่าหอมแดง ใส่ไข่เค็มตามลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผักคื่นช่าย ใครชอบทานผักคื่นช่ายก็ใส่ได้เยอะๆเลยนะคะ คลุกให้เข้ากันดีเลยค่ะ แล้วก็ลองชิมรสชาติดูนะคะว่าถูกปากเราดีแล้วหรือยัง แค่นี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคนสำหรับเมนูยำไข่เค็มแบบง่ายๆนะคะ รสแซ่บถึงใจ ทานกับข้าวสวยหรือว่าข้าวต้มก็อร่อย หรือจะทานกับน้ำเย็นๆก็เข้ากันดีนะคะ ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ